คือช่วงนี้มันเป็นแบบลมพิษ หนักมากเป็นแบบเป็นเยอะมากๆเหมือนปกติก็เป็นอยู่แล้วใช่ปะคะแต่ว่าช่วงเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรมินก็โทษอากาศไว้ก่อนเพราะว่าอากาศมันชอบเปลี่ยนแปลงบ่อยก็เลยคิดว่าเป็นเพราะอากาศด้วยมั้งอะไรเงี้ยแล้วปกติแบบสมมติเหมือนพอเราเต้นพอเราเริ่มมีความร้อนในร่างกายอย่างเงี้ยมันก็เริ่มแบบเป็นผื่นขึ้นแล้วเนี่ยตามมืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันหายเร็วนะคือถ้าสมมตินอนแล้วตื่นขึ้นมามันก็หายหรือว่าอาบน้ำก็หายคือมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันขึ้นได้น่ากลัวมากมากๆอะไรเงี้ย เพราะปกติเป็นคนที่แบบแค่สะพายเรียกว่าอะไรอะสมมติเราไปซื้อของใช่ไหมคะไปซื้อของแบบถุงพลาสติกแบบ แค่เราถือไว้อย่างเงี้ยแบบห้อยไว้กับมืออะมันก็เป็นรอยแล้วอะ แพ้เหงื่อเหรอก็เป็นไปได้เพราะว่าบางทีอะขนาดแบบเสื้อผ้าเรียกว่าอะไรใส่รัดๆมากๆตรงไหนอะไรเงี้ยสมมติอะเป็นขอบยางตรงแขนงี้ใช่ไหมสมมติถ้ามันรัดไว้ประมาณนึงอะ แบบพอเปลี่ยนเสื้ออย่างเงี้ยก็จะคันจากรอยที่มันรัด ไว้นะมันก็จะขึ้นเป็นตุ่มๆแล้วพอเหมือนแบบมันคันมากแล้วพอเหมือนถ้าเราแค่กดหรือว่าแบบเกานิดนึงอ่ะมันก็จะเห่อแบบเห่อขึ้นเลยอะไรเงี้ยแบบช่วงเนี้ยขึ้นบ่อยมากขึ้นทั้งตัวเลยแบบปกติมันจะเลือกขึ้นแบบไม่แขนก็ขาถ้าสมมุติวันนี้ขึ้นส่วนบนแล้วส่วนแบบส่วนล่างมันก็จะไม่ขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าวันนี้ขึ้นส่วนล่างส่วนบนจะไม่ขึ้นทุกวันนี้เริ่มลามขึ้นหน้า <laughs> มีวันนึงไปถ่ายงานใช่ไหมแล้วมันมีก่อนวันที่จะถ่ายงานอะเหมือนมันขึ้นที่ใต้ตาคือตรงเนี้ย ก็คือแบบเป็นปื้นแบบนี้เลย แล้วพออีกวันนึงไปถ่ายอะเหมือนตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ทันยุบดีอะไรเงี้ยวันที่ถ่ายรูปก็คือเหมือนข้างเนี้ยตาก็จะเต็มมากข้างนี้ก็จะโบ <laughs> ข้างนี้ก็จะโบโบนิดนึงแต่ว่าข้างนี้ก็คือแบบตื้นขึ้นมาเลยเพราะว่ามันยัง ความบวมมันยังหายไปไม่หมดอะไรเงี้ย ใช่ feel เหมือนลมพิษอะแต่ว่ามันแบบ มันต้องไปตัวอย่างจริงจังแหละแต่ว่า โอเคเดี๋ยวหาเวลาไปให้มันผ่านคอนเสิร์ตไปก่อน มีสิทธิ์เพราะเหงื่อตัวเองถ้าฉันแพ้เหงื่อตัวเองฉันจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ยังไง <laughs> คือมีจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ยังไงคือบางทีอะแค่ยุงอะเดินผ่านมาเกาะ ก็คือคันแล้วอะมันก็คือขยเยอขึ้นมาแล้วอะทุกคน ล่าสุดรู้สึกว่าปากบวมแบบ ปกติเราจะปากบวมอยู่แล้วใช่ไหมมันจะคันตรงนี้แล้วมันก็จะแบบบวมขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดอะรู้สึกว่ามันบวมจาก ข้างในอะทุกคนงงไหมมันเหมือนแบบคือมันตุ่ยแต่มันมีวันหนึ่งที่หน้ามันโยอย่างเงี้ยหน้าโยแบบนี้เลยอะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะคือไม่รู้จริงๆอะแบบว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่ากินอะไรผิดแปลกไหมก็ไม่กินปกติใช้ชีวิตปกติ คือตรงเนี้ยมันรู้สึกได้เลยว่ามันบวมจากผนังปากข้างใน แบบบวมออกมา แล้วปากตรงเนี้ยก็คือเหมือนบวมจากผนังข้างในที่ไม่ใช่ริมฝีปาก คือวันนั้นหน้ามินเปลี่ยนไปเลย ถ้าทุกคนเห็น คือหนูก็ถ่ายรูปไว้แหละ แต่หนูก็แบบว่า มันไม่ควรเปิดเผยสู่สาธารณะทุกคน คือมันตลกอะ <laughs> คือหน้าตาหนูไม่เหมือนเดิมเลย คือแบบไม่ใช่ตอนเนี้ย คือหน้าไม่เหมือนเดิมจริงๆอะคือตรงเนี้ยมันบวมมา แล้วตรงนี้ก็บวมแบบ คือมันตลกเหมือนกันนะ <laughs> ตลกมาก <laughs> มันตลกมากเลยอะ แบบช่วงนี้จะมีอะไรแบบ รู้สึกว่าเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆเลย ปกติแบบ จะชอบเป็นตอนช่วงแบบดึกๆมากๆใช่ป่ะคะแบบนอนๆอยู่แล้วก็จะรู้สึกคันขึ้นมาอะไรเงี้ย รู้สึกคันดื้อๆมันก็จะบวมๆแต่ตื่นมาก็จะหายอะไรเงี้ย แต่ทุกวันนี้เริ่มที่จะแบบ กลางวันก็เป็นและอะไรเงี้ย กลางคืนก็เป็นกลางวันก็เป็นเหมือนเป็นทั้งวันนะ <laughs> พูดมันน่าจะเป็นมีส่วนหมดเลยนะคะ แบบฝุ่นภูมิแพ้หรือแม้กระทั่งขนแมวก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะมีส่วนทุกอย่างอะไรเงี้ย เดี๋ยวหาเวลาไปตรวจนะคะ <laughs> น่าจะช่วงเดือนหน้า ครอบครัวมีใครเป็นไหม ไม่มีใครเป็นแบบที่มินเป็นเลย คือบางทีก็รู้สึกว่าหรือว่าเป็นเพราะผิวแห้ง ก็รู้สึกเกี่ยว คือรู้สึกทุกปัจจัยเลยว่ามันเกี่ยวนะ ที่เท่าที่รู้สึกเองอะเพราะว่ามันก็จะมีช่วงที่เฮ้ยหรือผิวแห้งหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยทาครีมแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น แต่ก็ยังมีวันที่ยังขึ้นอยู่ ก็คือยังเป็นอยู่ ก็ยังมีเหมือนกัน ก็เลยแบบ มันก็คงอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่ว่าถ้าผิวมันชุ่มชื้นก็อาจจะช่วยได้ รู้สึกว่าผิวแห้งก็มีส่วน เพราะว่าไม่ค่อยทาครีม ช่วงนี้ก็เลยหันมาทาครีมทุกวัน <laughs>